ไหนน้องโมเดลไปดูสิไข่อยู่ตรงไหนคะไข่ใบใหญ่มากเลยนะ ดูสิไข่ลูกแบบจ้าตัวเนี้ย ตอนนี้นะคะ แม่ห่านก็นี่นะคะ มาเริ่มเริ่ม ไข่เองแล้วนะคะเนี่ย
น้องโมเดล channel
สวัสดีค่ะ <laughs> นี่นะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูอะไรน้องโมเดล
จะพาไปดูฮาน
ไปดูไข่ห่านใช่ไหมจำได้ป่ะน้องโมเดลเลี้ยงห่านไว้ตอนนั้นนะใช่ไหม ตอนหน้าน้ำนะตอนนี้มันออกไข่แล้วนะออกไข่อยู่บนลานจอดรถนู่นเลยเดี๋ยวจะพาไปดูกันนะคะไป ค่ะ ป๊าป๊าทำที่อยู่ให้เขานะคะ เขาก็จะมารอกินอาหารได้เดี๋ยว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 มาให้ลูก ไปนิ่งก่อนไป ดูไข่ห่านก่อนสองสี่หกแสดงว่ากกไข่อยู่แน่เลยฮะ อ๋อนึกว่ามันกกไข่อยู่ กะจะดูซะหน่อยว่าตัวไหนเป็นแม่มัน นู่นนะกกไข่อยู่ตรงนู้นนู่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 นเลย รอก่อนนะ ไหนน้องโมเดลไปดูสิไข่อยู่ตรงไหนคะ ไหนคะลูก โอ้นี่มันไข่ไว้เยอะแล้วนะแต่ไม่รู้ว่าแม่มันตัวไหนนะคะ เดี๋ยวเอาให้ป๊าป๊าเอาฟางลงก่อน ฟางลงกระมังก่อน
แป๊บนึงลูกแป๊บนึงลูก
อย่าเพิ่งไปจับนะลูกทั้งหมดแปดใบว่าเพิ่มมาเนี่ยสองสี่หกแปดเอาเท่าเดิมแม่มาออกเพิ่ม เอาเอาฟางเดี๋ยวเอาฟางรองลงมังก่อนนะ ใส่มังไว้ก่อนนะ
อ่ะเอาไข่มาเลย
นู่นนู่นนู่นแม่มันมามั้งนู่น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 เด้แม่มันมาหรือเปล่า อืม ไม่รู้สิอ่ะไป เดี๋ยวแม่มันมามันก็มานั่นเนี่ย เดี๋ยวมันคิดว่าเราเอาอาหารมาให้
เอาไง
<laughs> อ่ะหยิบเลยไม่เป็นไรหรอก ใส่ไข่ใบใหญ่มากเลยนะ ดูสิไข่ลูกแบบจ้าตัวเนี้ย ดูดิโอ้ยมาตามกันแล้วเดี๋ยวย้ายลงไปให้นะรอก่อน ดูสิจะติดแม่ไหมเนี่ยเดวดูสิรอก่อนเรื่องนี้หมดยะ โอ้ป๊าป๊าบอกไข่แตกเพราะว่าเนี่ยมันปนพุ้นปูปูนไงเวลามันมานอนทับมันอะไรอย่างเงี้ยไง เดี๋ยวให้ป๊าจะย้ายไปอยู่ที่เล้าไก่มันไอ้เล้ามันนะเล้าฟาร์มมันเลย จะได้ไม่แตก อันนี้เราก็เอา ไข่มานี่ละ เดี๋ยวจะให้ป๊าขยายฟางก่อนนะมันจะได้ไม่นั่นมันจะได้นุ่มๆหน่อย
นี่ไง
แล้วเดี๋ยวอีกกระสอบหนึ่งก็ทำเป็นแบบรังมันโอ้ยเสียดายเลยไข่ใบหนึ่งแถวดูเขาดูหน่อย เดี๋ยวหยิบไข่ใบแตกให้แม่หน่อยลูก
ระวังเปื้อนมือลูก
อืมใบใหญ่ด้วยตัวเนี้ยดูสิ โอ้ดูสิแตกเลยอ่ะมันโดนไอ้นี่เนาะมันเป็นปูนอ่ะ แล้วแม่มันคงไปทับแบบอะไรเนาะฟัก เดี๋ยวออกไปเลยเดี๋ยวมันเน่า เดี๋ยวเราน่าจะเพิ่งแตกกว่านี้
ใช่
เดี๋ยวให้ป๊าป๊านั่นก่อนนะป๊าป๊าขยายฟางก่อน
ไม่ได้ยังไงเป็นยังไง
ให้มันบางๆหน่อย
มันจะช่วย
ตั้งแต่ตัวนี้เป็นแม่มันหรือเปล่าเนี่ยป๊า ดูดิท้องตรงเลยนะ
นี่ไข่วางแล้วนะ
เออไข่วางเลย
นี่
อ่ะมาเร็วไข่มาวางนี่แล้วนะมาเร็ว อืม
เดี๋ยวค่อยๆนะ
ค่อยๆลูกค่อยๆอย่าแตกนะลูกเร็ว วางค่อยๆวางให้มันแน่นๆหน่อย มาขยับขยายหน่อยนะ
เย้ เย้ เขาไปลองของฟอง
เดี๋ยวเราจับ เดี๋ยวจับแม่มันมาใส่ไปในนี้ แล้วเดี๋ยวเอาอาหารไว้ในนี้เลยป้า เดี๋ยวไข่แตกใส่กระมังให้แม่หน่อยลูกไข่แตกใส่กระมังให้แม่หน่อยลูก
โอ้ โอ้
อืมค่อยๆวางค่อยๆวางอืม
แต่มันฟักในกำลังลอยเป็นลูก
อืม อืมอ่าเสร็จแล้วเดี๋ยวนี่ เดี๋ยวอาหารใส่ไว้ในนี้เดี๋ยวจับแม่
อันนี้ไงเทแล้วป่ะ
เทเลยเทกระจายกระจายเลยแล้วเดี๋ยวจับแม่มันใส่ไว้ในนี้แล้วให้อาหารใส่ไว้ในนี้เลย ดูดูร้องร้องร้องลงแล้วลงแล้วนะถืออาหารมาแล้วเดี๋ยวบอกไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เดี๋ยวนั่นเทนี้อ่ะลูกไหนเทนี้เลยมา เดี๋ยวเท เดี๋ยวเทเองเลยป่ะ
เฮ้
อ่ะเทนะคะลูก อ่ะโอเค ตอนนี้นะคะแม่ห่านก็นี่นะคะมาเริ่มเริ่ม ไอ้กกไข่เองแล้วนะคะเนี่ยเริ่มเขี่ยเริ่มอะไรแล้ว เราก็จะขังเขาไว้ในนี้สักพักนึงก่อนนะคะให้เขาได้กกไข่ก่อนเขาเริ่มเขี่ยเริ่มกกละ
ขอเดินไปก่อนนะคะ
ห่าน <laughs> ห่านมากินอาหารแล้ว ไปว่ายน้ำมา นี่ก็ชวนน้องโมเดลกับป๊าป๊านะมาเก็บฟางให้ห่านกันนะคะเดี๋ยวจะเอาไปให้ห่านกันใช่ไหมคะน้องโมเดล
ใช่
อ่าเก็บเลยโอ้โห <laughs> น้องป๊าป๊า
ดูน้องเดล
จ้ะ โมเดลนะคะก็ได้ฟางเยอะแล้วหลายกระสอบแล้วป้าอย่ากลับบ้านไปให้ห่านกันนะคะ